โอ้ หน่วยเขียวมันนี่เนี่ยพูน่ะ ป๊าดมองดีๆ พูน่ะขึ้นไปข้างบนอีกพูน่ะ ดกมาก
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้สาวสวนบักเลนตัวนี้
<laughs> มาเก็บบักเล่นค่ะมือนี่
มารับบักเลนไปอีกแล้ว
จ้ะ
บักเลนนี่ยังครับ
เลนพระราชินี
บักเลนพระราชินี
มะเขือเทศพันธุ์พระราชินี
ครับผมนะครับเป็นที่นิยมมากมายครับพี่น้องครับตอนนี้ นะครับบ่ว่าจะเป็นเอาเอาไปประกอบอาหารนะครับ
ค่ะ
เอาไปทานเล่นนะครับเอาไป โอ้ เฮ็ดหยังกระแสบครับพี่น้องครับ
มื้อนี้เพิ่นมาสั่งสามลังค่ะ
สั่งสามลัง
หัวตะได้เครื่องมันยังบ่เครื่องคุ
โอ้ย
<laughs>
มันสิแล้วของเพิ่นบ่ล่ะมื้อนี้
สิเก็บทันบ่ล่ะ
ฮะ
เก็บทันบ่ล่ะ
เจ้าของสวนเพิ่นไปไส
จักแล้วเพิ่นว่ามาเก็บโลดว่าซั่น
<laughs> สวนนี้สวนวิคัมพีครับพี่น้องครับมาเทื่อนึงแล้วนะครับ
ค่ะ
มื้อนี้ก็เลย มาทำถ่ายทำรายการนะครับเส้นทางเกษตรนะครับทางช่องหนึ่งสองสามครับ
ค่ะ
ก็เลยมาแวะเก็บบักเลนซอยเพิ่นติ
เก็บซอยเพิ่นนั่นแหล้วน้องมาถ่ายเพิ่นล่ะ
ทายเพิ่นเหลือเก็บซอยเพิ่น
ถ่าย ถ่ายเพิ่นแล้วก็ต้องมาเก็บซอยเพิ่นแล้ว
อืมเอา เก็บให้เต็มคุจังเมื่อเด้อ
โอ้เต็มบ่น้อ
ฮะ โอ้ยต้องเต็มไหม
เต็มบ่น้อ
บ่เต็มบ่ได้ดิ
เพิ่นบอกว่าวิธีการเก็บบักเลนน่ะ
นี่ครับพี่น้องครับ
คือ ต้องให้มีขวนค่ะเนี่ย
ใส่
ต้องให้มีขวนแบบนี้
โอ้ต้องมีควันแบบนี้
แม่น
มันถึงสวยเนาะ
เวลาแม่ค้าเพิ่นเอาไปขายเพิ่นขายง่าย
อืม ถ้าเก็บขายต้องขายแบบนี้ต้องเก็บแบบนี้
จ้า แต่แต่ว่าพี่คำพี่เพิ่นเก็บนะเพิ่นเก็บดีดีเด้แต่เฮาเก็บนะเก็บช้ามากเลย
เอาเพิ่นเป็นมืออาชีพเนาะ
เพิ่นเป็นมืออาชีพ
เจ้าได้มือสมัครเล่นเทื่อ
หาก่อน หาบักเลน
เพิ่นเก็บบ่เก็บจังซี่เด้
เพิ่นเก็บจั่งใด
ใส่สองมือเก็บเด้
เพิ่นใช้สองมือบ่
เอออย่าไปวางทับของเพิ่น
บ่เป็นหยังบักเลนอันนี้
อันนี้เป็นมะเขือเทศแดงครับมะเขือเทศใหญ่
พันตองหนึ่ง
พันตองหนึ่งอันนี้ส่งโรงงานนะครับ ส่งโรงงานไทยซุนนะ นะครับเป็นโรงงานผลิตซอสนะครับ
นี่เห็นบ่ ดกดกพู้นน่ะเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ พู้นน่ะค่ะ
โอ้ขันแม่นลูกคนดกปานนี้คือถูกตายเนาะ
โอ้ เอาไปโพด สิมาลูกหลายปานนั้น
ขันมีผู้เดียว อีน้อยอยู่บ้านยังปากเปียกอยู่
ปานนั้นยังถาม แม่เอาน้องอีกบ่ซั่นโอ้ ตอนนี้ก็เลี้ยงบ่ไหวแล้วลูก
คือบ่บอกนะพ่อก็พยายามอยู่ลูก
พ่อยังบ่มีน้ำยา <laughs>
พ่อก็พยายาม
พี่คัมพีร์นั่นดิ
เพิ่นเก็บตอนนี้มีออเดอร์สั่งมาอีกแล้ว
สามลัง
สามลังบ่พี่พี่ สามลังครับ
อันนี้ขายแบ่งกันบ่พี่ เก็บซอยนี่ขายแบ่งกันบ่
ได้ยินบ่แบ่งกับแบ่งครับว่า
<laughs> แบ่งกับแบ่งเหรอติ พี่บางหน่วยมันก็บ่มีขวนติดได้ไดบ่
ได้บ่เป็นหยังมีขวดแดบ่มีขวดแด
จ้า
มีขวดแหน่บ่มีขวดแหน่ ให้มีขวดทุกหน่วยมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
นี่เพิ่นบอกว่าเทคนิคการเก็บนี่เวลามันสุกจังซี้พี่มก ให้เอามือเข้ามาจั่งซี้วิธีการเก็บ
อืม
แล้วก็ดึงดึงเลย นะ
อ๋อ
ดึงแบบนี้เลยแต่ว่าเฮาน่ะถนอมเฮาย้านแบบว่าเขาออกมาเบิดพวงไง
แบบนี้เลย อืม
พวงหนึ่งมันก็บ่ได้สุกหมดน่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ แบบเนี้ย
อืม <coughs> สวยสวย
สวยบ่ เนาะ
โอ้จิ้มเกลือเพิ่งได้ เอฟ ซี ป่ะ
เออคือบ่เอาเกลือมานำมานั่งจิ้มกินอยู่นี่
เกลือจิ้มเกลือนี่กินได้เบิดมื้อ
อันเอาไปลงเพจ
อร่อยมาก
พิมพ์ว่าบักเลนนะสั่น เอฟ ซี มาถามว่าไม่ใช่มะเขือเทศหรอวะสั่น
<laughs>
ข่อยสิว่าจังใดดี
ข่อยบอกแล้วใส่ซับน้ำ
อ่าคำว่าบักเลนเป็น เป็น ทางภาคอีสานจะเรียกบักเลนนะคะ
เรียกบักเลน
แต่ว่าภาษากลางก็มะเขือเทศนะคะ สายพันธุ์นี่ก็เป็นสายพันธุ์พระราชินีค่ะพี่น้องค่ะจะมีสายพันธุ์ใหญ่อีก
ครับ
สายพันธุ์ตองหนึ่งอ่ะ
ตองหนึ่ง
อุ้ยดกมากเลย เห็นเพิ่นกำลังเก็บอยู่ เห็นบ่ไกลละตัว
สวยสวย
สวยมากอีหลี
ดกจริงๆ
ดกดก เนี่ย เหมือนสตรอเบอรี่เลยเนาะ
เสียเพื่อผ้ามาปลูกบักเลนขาย
คือบ่ คือบ่ขาย เอฟ ซี เหมือนไหมคะ
เหมือน
<laughs> มาเก็บมาเล่น เขาเก็บบ่เบิดด้วยเนี่ยพี่น้อง เก็บจังได๋ก็เก็บบ่เบิดค่ะมันหลายแห้ง
อืม สาวสวนมักเล่น
โอ้พวงพวงนี่ดูแล้วพี่มก พูดนะ นะเขาสิดึงเลยได้นี่ ดึงเลยได้นะ
ดึงเลย
น่ะเฮ้ยเห็นบ่
ไหนมาดูหน่อย ดูก่อนดูก่อน
<laughs>
สวยมากครับอันนี้คือยังบ่สุกครับพี่น้องครับนี่ยังเป็น คือเก็บได้โดน
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตรงกลางป้าดพี่มกมาเบิ่งตรงนี้ โอ้ หน่วยเขียวมันนี่เนี่ยพูน่ะ ป้าดมองดีๆ พูน่ะขึ้นไปข้างบนอีกพูน่ะ ดกมาก
อืม
สะอ่อนอะ
สวยงามอลังการ
สะอ่อนมากๆเลย
เป็นไงเมื่อยบ่
บ่เมื่อย แต่ว่าสะอ่อน นะ
ถ้าบ่ใส่ถุงมือมันสีเขียว
โอ้ย ถ้าบ่ใส่ถุงมือมือจะเขียวเด้ค่ะ เราต้องใส่ถุงมือ ดกคักเดี๋ยวเราจะพาเขาไปลองกลาง เพราะว่าตรงนี้เราเก็บบ่ไหวแล้ว <laughs> มันมันต้องซอกซ่อนเข้ามาเบิ่งข้างในอ่ะ คือข้างในมัน มันดกอีหลีมันบ่สามารถที่จะเก็บให้ละเอียดได้ ตัวได้ขายได้เพิ่นก็เก็บนะคะตัวได้เก็บได้ เนี่ยเห็นบ่ เนี่ยแบบเนี้ย คือลูกลูกมันสวยอ่ะ โอ้ยเก็บผู้เดียวเก็บบ่ไหวเด้อ แค่คู่เดียวก็พอแห้งแล้วค่ะ แค่ร่องเดียวอ่ะ
ก็ต้องอดทนครับ
พี่คัมภีร์เป็นเก่งมากเลย
ทำสวนต้องอดทน
นี่แหละชีวิตเกษตรกร ถ้าบ่อดทนนี่สิบ่ได้ผลผลิต
แต่ว่าเป็นงานเจ้าของมันก็สบาย
แม่นแต่งานเจ้าของเก็บละเอียดคือเก่าแล้วเนาะ เพราะว่าเราต้องขายเอาตังค์ เดี๋ยวก็จะมารับจ้างพี่คัมภีร์แล้ว
ดกอีหลีพี่น้องนะ โอ้ เบิดคำสิว่า
ถามพี่คัมภีร์ดูเพิ่นเพิ่นรับสมัครพนักงานบ่
บ่
เป็นหยังเปลืองเขาติ
เว้าดูโพด
<laughs>
อืมมันจั่งสิดำ
มันสิดำติพี่ บ่ย่านดำดอกข้างนี้ ย่านแต่บ่มีเงินอย่างเดียว ต้องหาเงิน ต้องหาตังค์ แม่นความดำนี่บ่เป็นปัญหาเลย
ไม่เป็นอุปสรรค
ไม่เป็นอุปสรรคเลย
ต่อแพรวพราว
แต่ว่า
พี่น้องมาทางอำเภอศรีเชียงใหม่ครับพี่น้องครับทางนี้เพิ่นสิปลูกบักเรียนมาโดนหลายปีแล้วครับ
ค่ะ อุ้ยคุณพี่มกสะอ่อน
จนขึ้นชื่อในเรื่องราวของมะเขือเทศ
จ้ะ
อำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ
ถ้าถ้าบอกว่าจะมาซื้อมะเขือเทศต้องมาสีเชียงใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ
อืม
ค่ะ
ถ้าสิมา ชมเวียงจันทน์ก็มาศรีเชียงใหม่นะครับ
ถ้าจะไปซื้อเงาะก็ขึ้นสังคมค่ะ
พอฟังทั้งหลังนี่ครับพี่น้องครับนี่ เห็นบ่ ปู้ที่เราเห็นเราเห็นอยู่นั่นคือเวียงจันทน์นะครับ ตรงกับนครหลวงของเมืองลาวนะครับก็คือเมืองเวียงจันทน์
จ้ะ
นะครับ ให้ชมบรรยากาศสวนบักเรียน
ไปเขาไปลองนั่น นี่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 ลอง ลองนี่เก็บแล้วบ่พี่ อ๋อเพิ่นเพิ่งเก็บไป
อืม
นี่เด้อุ้ยคุณน่ะเห็นบ่ หน่วยหน่อยๆก็เอาบ่พี่ โอ้หน่อยหลายบ่เอาเนาะ เลือกเอาหน่วยงามๆ หน่วยสีส้มพ่อนั่นก็เอาอยู่บ่
สีออกเหลืองๆสีออกส้มๆ สีทองทองน่ะเพิ่นเอาผสมกันไปแล้วมันบ่
ผสมกันไป
อ๋อ
สุกแน่เฮิมแน่นะ
สุกแน่เฮิมแน่
เข้าใจปะ
เข้าใจ
เดี๋ยวบ่ยาก
นี่นี่นี่หน่วยหน่อยแบบนี้เพิ่นบ่เอาค่ะ
เป็นยังคือเปล่า
ลูกเล็กๆมันไม่สวย
น่าสงสารมันจังเลย
มันหน่อยหลาย มันหน่อยหลายแต่ว่าอันแบบแบบนี้นะเอาไปเฮ็ดไอ้อิหยังเกาะ อิหยังเกาะพี่หมกเอาไปเสียบไม้อะ
บาร์บีคิว
บาร์บีคิวน่ะพอดี ไปทางใด ทางนี้เพิ่นเก็บแล้ว นี่นี่นี่ไหมบักบักเล่นใหญ่เพิ่น
อันนี้เป็นบักเรียน
เห็นบ่
<coughs> สายพันธุ์ตองหนึ่งครับ มะเขือเทศทั่วไปนี่แหละนะครับ แต่ว่าเป็นพันธุ์ของ โรงงานเพิ่นสั่งไว้นะครับ
จ้ะ เดี๋ยว พายอันนี้ดีๆก่อน มันสิหลุดมามามา โอ้โหพุ่นนะเบิ่งแน่ เพียเบิ่งแน่ ดกคัก งามบ่
เล่นบ่
เล่นคนก็ได้
เบิ่งทางนี้ครับพี่น้อง
ทางนี้ยังบ่ค่อยแดงตัวนี้เนาะพี่เนาะ
จ้าเพราะว่าเฮาหากะเก็บเด้อหน่วยมันยังบ่ทันแก่หลาย อีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์พุ่นล่ะจะสุกหลายนี่
อืม นี่
มัน
ข้างในข้างนอกก็เก็บทันได้เบิดเด้มันสูง <laughs> มันสูงเก็บบ่ถึง
ซื้อหลายเด้เสื้อผ้าเหลือง
<laughs> พี
ใส่ใส่ตัวใดต้องใส่ตัวนั้น
่ แม่นบ่
จ้าเพราะว่ามันเป็นอันนั้นเด้
นี่นี่นี่เบิ่งนี่เห็นบ่ อันนี้จังสีได้แล้วแม่นบ่พี่นี่
จ้า
นี่
รูดเอาเลย
หลุดเอายามันเหี่ยหมด
รูดเอาเลย คนละครึ่ง
เฮียแดบ่เฮียแดหั่นล่ะเฮาสิมาคอยมันบ่ทันกับเจ้าแล้ว
อืม
ดี
เพราะว่าเพิ่นจะเอาเที่ยง
เจ้าเที่ยงดิ
มันจะเอาเที่ยงมันบ่
ต้องเก็บให้มันทันเพิ่น
อ๋อนี่มันเป็นพันธุ์ราชินีอยู่บ่นี่ไงแท้
อัน
อันนี้อันนี้
อันนี้มันซอด
มันสัตว์
สอดมันเป็นลูกเคิง
จ้ามันซอดมันใหญ่หลายบ่เอาเอาไว้ใส่แดงเขาโรงงาน
โอ้เอาไปใส่แดงเข้า
จ้า
มันเป็นลูกครึ่ง
โรงงาน
มันเป็นลูกซอด
จ้ะ
มันลูกครึ่ง
มันเป็นลูกซอดมันเป็นฝรั่ง
โอ้ <laughs> เงินนิดหน่อยหลายๆเนาะพี่เนาะ
อันหน่วยซ้ำนี่จักอาทิตย์สองอาทิตย์หน่วยนี่กับอันจักหน่อยก็สุกแล้วนี่เหลืองๆแล้ว
จ้ะ เบิ่งเนี่ยซุ่มเนื้อแดงๆใช่ไหม
มันน้อยน้อยหลายบ่เอามันรอดเด้
น้อยๆอืม
อืมรอดกำลัง
มันรอดมันรอดมันน้อยหลายเฮาบ่กล้าเก็บขายกับเจ้าน่าเกลียด
อืม
น่าเกลียดติ
เออมันบ่งามเด้น้อยหลาย
เฮาก็เอาไปขายตลาดบ่ได้บ่
บ่ พี่แม่ยาแล้วแข็งแรงแล้วออกไปนั่งขายจานละสิบบาท ได้ดี
เออ
อืม
ดีเลย
เห็นบ่
ตะกี้มีบักพริกแดงนั่นแดงนี่แดงแล้วไปนั่ง
ผสมกันไปเนาะ โอ้ยเสือ
แล้วปลูกกระแตเดียวอยู่หันแล้วยังได้เก็บขายเฉยได้บักพริกแล้วน่ะ
บ่
หันปักปลูก
เออก็ดีแฮะ
ได้เก็บขายเฉย
นั่นแหละเกษตรกรเฮา
ปลูกอันนี้ก็ได้ขาย
โอ้บักเรียนหน่วยนี่เป็นตาแซ่บพี่น้อง นี่เห็นบ่ ปาดกินเล่น
กัดกินเล่น
แล้วอยู่ก็ได้กินเป็น เฮ็ดเป็นซื้อได้บ่ใส่กินนี่
คือเขากินมะเขือเทศมีประโยชน์ต่อ ผิวสวย
ผิวสวยติ
ผิวสวยครับ
โกงไหม
นี่มันสอดมันเป็นลูกครึ่ง อยากสัมผัสชีวิตเกษตรกรบ่ล่ะ
หืมก็สัมผัสแล้วนี่
<laughs> บ่แบบมาปลูกเองสินะ
หืม
ปลูกเองขายเอง
กินแม่กาแฟเย็นเจ้า
<laughs> นี่ว่า โอ้แม่น
<laughs>
กาแฟหายเย็นแล้วนี่นะ
กาแฟเย็นเด้อ
<laughs> เด้เก็บได้เครื่องคู่อีเด้อ
เอา
นี่ <laughs> โอ้ยพี่หมอก็พี่ พอแดงจึงครึง โอ้พุ่นน่ะ เห็นบ่ ดึงเลยบัดนี้
แดงจึงครึ่ง
แดงจึงครึงแดงจึงครึง
ภาษาอีสานครับแดงจึงครึ่ง
แดงจึงครึงเลยพุ่นน่ะ
คือแดงแป๊ดนะฮะเป็นภาษาไทย
เห็นบ่
ภาษาไทยคือแดงแป๊ดนะ
<laughs>
ภาษาอีสานคือแดงจึงครึ่ง เหลืองเออเหรอ
เหลืองอุ้ยหุย
เหลืองเออเฮอเหลืองอุยหุยก็คือเหลืองแป๊ด
เหลืองมาก เหลืองน่ากินน่าทาน
เหลืองอลังการ
อืมเดี๋ยวใส่อันนี้ก่อน เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนพุ่นน่ะ อุ้ยกัดเปาะกัดเปาะ
ไปปะนี่ เอาละลา
<laughs> เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวอันคลิปหน้ามาเจอกันว่าเฮาสิไปสวนใดหรือว่าไปเฮ็ดแนวกินอันใดนะคะติดตามให้ดีทั้งช่อง YouTube แพรวพราวสาวอีสานค่ะและก็อย่าลืมให้กำลังใจหมกฮวก Channel นำเด้อค่ะเด้อตอนนี้เพิ่นกำลังอ่านข่าวค่ะ
ค่ะ
ค่ะฝากติดตามนำแน่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบัาย
สวัสดีคร บ